ลูกเสือดาวและลูกเสือลายเส้นทางสู่การเป็นนักล่า เพิ่งจากแม่มา โลกใหม่รออยู่ข้างหน้ามันไม่มีแม่คอยปกป้องแล้วต้องเรียนรู้ที่จะอยู่รอดด้วยตัวเอง ลูกเสือลายพาดกลอนก็เพิ่งแยกจากแม่เช่นกันการล่าต้องเริ่มขึ้น มันต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยภัย ทั้งสองตัวต่างก็เพิ่งเริ่มต้น พวกมันยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นเพื่อนหรือศัตรู แต่ในโลกแห่งนี้การอยู่รอดคือสิ่งสำคัญที่สุด บางครั้งการหลีกเลี่ยงก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อการเอาตัวรอดสำคัญกว่าการพิสูจน์ตัวเอง ลูกเสือดาวบทเรียนแรกของการล่า บทเรียนแรกของนักล่าเล็ก อดทนและเงียบงัน มองฟังและรอ ความหิวคือครูที่เข้มงวด ความพลาดคือค่าครองชีพของป่า มันเริ่มอ่านแผนที่ของป่า รอยเท้า กลิ่นปลาหญ้าโค้งทุกสิ่งล้วนเป็นเบาะแส ลูกเสือลายการเรียนรู้ความเป็นนักล่า ในป่าที่เต็มไปด้วยนักล่าเสียงเตือนคือชีวิตมื้ออาหารสำคัญ แต่ความปลอดภัยสำคัญกว่า การเผชิญภัยคุกคาม บทเรียนสำคัญในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายการรู้จักถอยคือความฉลาด การอยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญเสมอไป บางครั้งความระมัดระวังคือกุญแจสำคัญ ชัยชนะเล็กๆเติมแรงให้วันพรุ่งนี้ป่าให้บทเรียน แลกด้วยเวลาและความอดทน การเติบโตของร่างกายนำมาสู่การตื่นรู้ในสัญชาตญาณใหม่ ลมหอบเอาข่าวคราวมา สัญญาณของผู้ร่วมสายพันธุ์ในป่าที่กว้างใหญ่ไม่ได้ว่างเปล่าเสมอไป สัญญาณของความสอดคล้องในที่ซึ่งเวลาเดินช้าและกลิ่นเล่าเรื่อง การโต้ตอบที่ไร้คำพูด แต่เต็มไปด้วยความหมาย จากเดียวดายสู่วงจรชีวิต การพบกันที่เริ่มต้นจากความไว้ใจ ฉากปิด ทั้งสองได้พบคู่วงจรชีวิตเริ่มต้น การพบกันของเสือดาวนั้นสั้นแต่สำคัญ พอให้ชีวิตเดินหน้าต่ออีกชั่วอายุ และบนกิ่งสูงที่ลมพัดผ่านความเดียวดายของคืนก่อนแปรเป็นความต่อเนื่องของสายพันธุ์ ในผืนป่าที่กว้างใหญ่การรอดชีวิตไม่ใช่เรื่องของผู้แข็งแกร่งที่สุด แต่คือผู้ที่เรียนรู้ไวปรับตัวเร็ว และรู้ว่าเมื่อไรควรหลีกเลี่ยง เพื่อมีวันพรุ่งนี้
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ และรับชมคลิป ขอบคุณครับ